สวัสดีช่วงเช้าๆครับพี่น้องของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเกษตร ทอตออีกแล้วนะครับพี่น้องช่องเกษตร ทอตอก็ เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวนะครับหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ วันนี้ก็มาเบิ่งแปลงมันของ เกษตรกรอีกอีกท่านหนึ่งเนาะครับอีกท่านหนึ่ง แปลงมันแปลงนี้ก็อยู่ใน บริเวณของ ชุมชนหมู่ที่แปดเนาะครับหมู่ที่แปดตำบลหนองบัวระเวอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ แปลงมันแปลงนี้ก็ที่อยู่ในเขตชลประทานเนาะครับพี่น้องชลประทานเนาะ ที่เว่าความเป็นมาของมันแปลงนี้ก็เนาะครับพี่น้อง เว่าความเป็นมาของมันแปลงนี้เนาะ ปีที่แล้วมันเพิ่นนี่ ต้นท่วมหัวครับเพราะว่าแปลงมันแปลงนี้มันอยู่ติด <coughs> ติดกับแม่น้ำซีเนาะครับติดกับแม่น้ำซีเนาะ ติดกับแม่น้ำซีแล้วปีที่แล้วนะครับ บริเวณนี้เกิดการน้ำท่วมเบิดเลยเนาะครับเกิดการน้ำท่วมเบิด แล้วเพิ่นบ่ได้ บ่ได้หัวมันเลยเนาะครับเพราะว่าน้ำท่วมเนาะครับ น้ำจะท่วมมิดคูนี่เลยครับมิดถนนนี่เลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำซีมันหนุนหนุน หนุนขึ้นสูงเนาะของปีที่แล้วนะครับบริเวณนี้น้ำจะท่วมหมดเลยครับ ปีนี้เพื่อนก็เลยมาไถเตรียม เนี่ยครับที่ไถไว้นะครับ เพื่อนที่ไถเตรียมปลูกอ้อยนะครับพี่น้อง เตรียมปลูกอ้อย เพื่อนที่โละมันออกเนาะ โละมันออก แต่ว่าช่วงที่เพื่อนที่โละมันออก เพื่อนได้ปลูกมันไว้เนาะครับ เพื่อนได้ปลูกมันไว้นะครับ อันนี้ก็ที่ปลูกช่วง เดือนพฤศจิกานะครับ เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา ที่เพิ่นเอามาปลูกปลูก ปลูกเป็นมัน มันหนาแรงเนาะครับมันหนาแรงพอได้ใส่เงินเนาะพอได้ใส่เงิน อันนี้ก็ที่ไปขุดช่วงประมาณ ปลายปลายพฤษภาคมเนาะครับปลายพฤษภาคมหรือว่าช่วงต้นมิถุนาเนาะ แล้วเพิ่นใส่พันธุ์เอียงเนาะครับเพิ่นใส่พันธุ์เอียงเข้าไป พันธุ์ที่เพิ่นใส่กับที่เป็นแขกดำเนาะครับเป็นพันธุ์แขกดำ <coughs> พันธุ์แขกดำผสมกับพันธุ์แปดหนึ่งเนาะครับ พันธุ์แปดหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็ที่มาเว่าเรื่องดินก่อนนะครับพี่น้องว่าเพื่อนดินดินพื้นที่ พื้นที่ให้ให้ของเพื่อนมันเป็นดินประเภทใดเนาะ ดินแถวนี้นะครับมันจะเป็นดิน ดินอันร่วนเนาะครับร่วนปนทรายเนาะครับเพราะว่ามันอยู่ติดลำห้วยเนาะครับติดแม่น้ำซีนะครับติดแม่น้ำซี มันจะเป็นดินร่วนๆออกร่วนเนาะครับเนี่ย ดินออกร่วนๆ แล้วมันดีจังใดเนาะดินประเภทนี้เนาะครับ ดินประเภทนี้จะมีแต่ก่อนในดินหลายเนาะครับพี่น้องมีอินทรีย์วัตถุในดินหลาย ถ้า ถ้ามันเขามีความชื้นเนาะครับถ้าเขาเฮ็ดเป็นมันน้ำหยดนะครับ ถ้าเขาเฮ็ดเป็นมันน้ำหยดเนาะสำหรับดินประเภทนี้นะครับมันจะให้ผลผลิตที่สูงกว่าดินดินปกติเนาะครับดินปกติ เพราะว่ามันมีแร่ธาตุหลายเนาะในดินเนาะครับ แต่ว่า ปีนี้ฝนมาเร็วเกินนะครับฝนมาเร็วเกิน เนี่ยครับมันจะ เฮ็ดให้ฝนเนี่ยตกชุกคักครับช่วงนี้ครับสำหรับในเขตอำเภอหนองบัวระเวนะครับ เขตอำเภอหนองบัวระเวนะครับแห้งตกตก ตกติดต่อกันมา สี่มื้อแล้วครับติดต่อกันมาสี่มื้อแล้วเนาะสำหรับฝน ในเขตอำเภอหนองบัวระเวเนาะ แต่ว่าในพื้นที่อื่นกับที่ตกอยู่ครับหากบ่รู้ผมบ่รู้ปริมาณน้ำฝนว่าที่หลายที่หน่อยขนาดใดเนาะ แต่ว่าที่เราดูเนี่ยก็คือปริมาณน้ำฝนบ้านผมเนี่ยหลายครับ ตกติดต่อกันมาสี่มื้อแล้ว เดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเบิ้งขุดเบิ้งหัวเนาะครับว่าหัวมันเพิ่นที่เป็น แบบใดแน่แล้วเนาะครับพี่น้องที่หัวขนาดใดแน่แล้วเนาะเพราะว่ามันอันนี้ก็ น่าที่เข้าสี่เดือนแล้วครับน่าที่สี่เดือนแล้ว <coughs> เบิ้งต้นนี้ก็ได้ครับ โอ้หัวใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็กบไปเพิ่นคือเก่านะครับพี่น้อง อันนี้มาเบิ่งอีกพันหนึ่งเนาะนี่นะที่เป็นแปดหนึ่งครับว่าส้มก้านแดงๆนะครับ เมื่อกี้นี่แขกดำเนาะครับพี่น้อง อันนี้หัวดกดีครับเนี่ยแปดหนึ่งอ้อมต้นเลย ประมาณนี้ครับ แต่ว่าในการ เกี่ยวกับการบำรุงรักษาของต้นมันเนาะครับผม บ่อาจสิรู้ได้เนาะครับบ่อาจสิรู้ได้ว่าเพิ่นบำรุงจั่งใดเพิ่นปรุงดินจั่งใดเนาะ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้อยู่รอนี่เนาะแต่ ถ้าแปลงใดที่ผม ไปเห็นเจ้าของผมก็ที่ถามให้เนาะครับว่าเพิ่นปรุงดินแบบใดเนาะ แต่ละพื้นที่มันบ่คือกันเนาะครับพี่น้องแต่ละพื้นที่มันบ่คือกัน ผมจะพยายามเสาะหาข้อมูลให้ได้หลายที่สุดเนาะครับ ให้ได้หลายที่สุด ถ้าแปลงนี่เฮ็ดเป็นแปลงมันน้ำหยดได้นะครับพี่น้อง แปลงมันน้ำหยดได้เนาะ บ่ขาดให้ละสิบตันอยู่แล้วครับบ่ขาดให้ละสิบตันอยู่แล้ว สำหรับแปลงนี้นะครับแล้วก็บ่บ่ปุ๋ยนี่มันจะบ่เปลืองปานใดเนาะครับ เพราะว่าคุณภาพดินบริเวณแถวเนี่ยครับมันมันดีอยู่ครับมันดีอยู่ มันดี ลองมาเบิ่งต้นใหญ่ๆเลยนะครับขูดหัวเบิ่งอีกต้นเนาะ โอ้อันนี้หัวดกครับพี่น้อง หัวอ้อมต้นเลย นี่ครับ นี่เพิ่งชัดๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งหม่องที่มันเกิดความเสียหายนะครับ ที่ ปริมาณน้ำฝนมันหลายโพดนะครับเดี๋ยวให้ไปเบิ้งจุดที่มันเสียหายเนาะ มันมีน้ำขังนะครับมันมีหม่องน้ำขังเพราะว่า บริเวณตรงนี้หม่องระบายน้ำมันอยู่สูงนะครับหม่องระบายน้ำมันอยู่สูง มันต้องเฮ็ดร่องน้ำดีๆครับมันค่อยจะ ติดระบายน้ำได้ดีเนาะ นะครับมันมีหม่องที่น้ำขังเราเฮ็ดให้มัน เริ่มจิเน่าแล้วนะครับเริ่มจิเน่าแล้ว เพราะว่าฝนปีนี้มาแต่หัวปีเนาะครับเนี่ย ฝนบ้านผมมาแต่หัวปีเฮ็ดให้ เกิดการน้ำขังแล้วเนี่ยครับมันเริ่มเหี่ยวแล้วครับเนี่ย นี่ครับมีน้ำขังแล้วมันเริ่มเหี่ยวแล้ว เพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นบริเวณที่ต่ำกว่าหมู่เนาะแล้วน้ำบ่สามารถที่ ที่ไหลออกไปได้ เพราะว่าปากท่อมันอยู่พูนครับอยู่สูงๆหมดนะครับ อยู่มุมทั้งมุมหมดนะครับ นี่ครับ มันก็ที่ตายเป็นบริเวณใหญ่เติบอยู่ครับเนี่ยเพราะว่าน้ำขัง ถ้า บ่มีการระบายน้ำที่ดีเนาะครับ มันก็ เป็นความเสี่ยงของเขาเนาะครับพี่น้อง เป็นความเสี่ยงของเขาเพราะว่า เขาบ่รู้เนาะครับว่าฝนปีนี้มันที่ดีตัวหัวปีบ่หรือว่า ฝนที่มาช่วงใดเนาะเขาก็บ่รู้นี่ชัดได้นะ เบื้องแถวร้อนนั้นเริ่มเริ่มเหี่ยวลงเหี่ยวลงแล้วครับ เป็นตาเสียดายครับมันเกิดมาแล้วมันมีหัวแล้วนะครับ มันเขามีหัวแล้วเนาะเดี๋ยวผมดกอันนี้ให้เบิ่งเนาะ เนี่ยครับ เริ่มเน่าแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันอาจจะเซมาหลายมือแล้วเนาะอาจจะเซมาเป็นอาทิตย์แล้ว เริ่มเหม็นนะครับ นี่ครับ แต่เสียดายครับพี่น้องมันกำลังหัวงามๆครับ จังไหนก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมน้ำเน่ นะครับพี่น้อง มืออื่นที่ไปแปลงมันแปลงใด หรือว่าไปของท่านใด ดินแปลงนั้นแปลงนั้นเป็นยังไงเนาะครับเดี๋ยว สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับว่าผมที่ไปลงแปลงมันแปลงใดเนาะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับ